กราบหลวงปู่โตพรหมรังสี ขอให้
ขอเชิญชวนพุทธศาสนิกชน ร่วมบุญงานประจำปี ประเพณีสงกรานต์นมัสการปิดทองพระ สักการะพระนอนองค์ใหญ่ สมเด็จพุทธจารย์ โตพรหมรังสี พระครูสุนทรกิจยานุรักษ์ หลวงพ่อบุรี จารุวโน และพระเกจิอาจารย์ ณ วัดหลังสวน ตำบลบ้านกลับ อำเภอหนองโดน จังหวัดสระบุรี วันที่ 13 และ 14 เมษายน 2567 กำหนดการ วันเสาร์ที่ 13 เมษายน กลางคืน สนุกสนานกับรำวงย้อนยุค หอยสังมิวสิก
น้องโดนเพราะคนรูปหล่อบ้านหมอคงไม่ใจรับแก้มคอยลืมคำน้องแค่เลยช้ำหัวใจดอนพุทธสุโสภาพี่จ้ามารำไกลๆหวังว่าขวัญใจมาสิไม่ไหวมารำหน่อยสิ รำสวยรำสวยแล้วเกิน
พบกับศิลปินรับเชิญ แชมป์4สมัย รายการกิ๊กดูสงครามเพลง และแชมป์เสียงสวรรค์พิชิตฝัน เขาคือน้อยนาสุทธิพงษ์พรหมเจริญ
เรียบเรไร ถูกใจถูกใจจริงๆ ผู้หญิงอะไรยิ่งมองยิ่งมีเสน่ห์อยากได้เป็นแฟนแทนความว้าเหว ถ้าเธอโอเค เรียบเรไร
พบกับนักร้องใจบุญ ธเนศ โตพิกุล
พี่เป็นชายพี่ยังไรเงินใครก็มองเมินเป็นส่วนเกินหัวใจ แม่คุณคนสวยบ้านร่ำรวยมากมายพี่มันลูกทุ่งน้องอยู่กรุงวิไลคนละสไตล์ช่างห่างไกลเกินฝัน เจ้าน้อง
พบกับแชมป์รายการชุมทางดาวทอง สาสุพรรษา
โค ศกค่ะ โคศกค่ะ หนู มาต้องการจะเล่นดนตรี อยากเป็นนักร้องพี่น้องเขาคงยินดี ทำหน้ามา
และครูหนุ่มสอนร้องเพลง
แส งสุริยาจลาเหลี่ยมโลกลมเย็นไทยเอ็นไว้โยกลมชอยโบกพัดพลิ้วลิ้วมา จักจันเรไร ริงร้องก้องพนาจวนสิ้นแสงสุริยาประหนึ่งว่าดนตรีสวรรค์
ร่วมสอยดาวการกุศล รุ้นรับของรางวัลอีกมากมาย วันอาทิตย์ที่ 14 เมษายน กลางคืน ชมรำวงย้อนยุค สลาพรโชว์
มาเจอสาวรำวงเอวอกอาช่างสวยถูกใจ แต่น้องมีแฟนใหม่มาขอมาลายทั้งคืน ไอ้หนุ่มรำวงเข้ามาลงรักนางรำกองเชียร์จะทำยังไงกันนี่มารำชิดติดกัน
ร่วมสอยดาวการกุศลลุ้นรับของรางวัลแล้ววันที่ 15 เมษายนกลางวันเวลา 16 นาฬิการ่วมพิธีส่งน้ำพระรดน้ำขอพรผู้สูงอายุขอเชิญร่วมทอดพระป่าสามัคคีพระป่ากองกองบุญละ 199 บาทสมทบทุนในการก่อสร้างอาสน์สงฆ์และกระเบื้องปูพื้นศาลาปฏิบัติธรรมอเนกประสงค์วัดหลังสวนร่วมถวายผ้าป่าได้ตลอดทั้งวันมหรสพสมโภชชมฟรีตลอดงานจองร้านค้าฟรีติดต่อได้ที่วัดหลังสวนโทร 081 459 7371 081 459 7371 น้ำไหลไฟสว่างทางสะดวกลืมไม่ได้งานบุญใหญ่ได้กำไรชีวิตวันที่ 13 และ 14 เมษายนนี้ขอเชิญร่วมบุญงานประจำปีประเพณีสงกรานต์ปิดทองพระนมัสการขอพรพระนอนองค์ใหญ่สมเด็จพระพุทธจารย์โตพรหมรังสีหลวงพ่อบุรีและพระเกจิอาจารย์ต้องที่วัดหลังสวนตำบลบ้านกลับอำเภอหนองโดนจังหวัดสระบุรีคณะกรรมการวัดพร้อมด้วยชาวบ้านหลังสวนพร้อมใจร่วมจัดงานมหรสพดีชมฟรีตลอดงานมหากุศลสุดประทับใจได้บุญใหญ่
กราบหลวงปู่โตพรหมรังสี ขอพรปู่นี้ช่วยบันดาลให้ สมหวังทุกเรื่องอย่าเคืองอย่ามองสมปองที่หวังตั้งใจ จากคำอวยชัยของ สม เด็จ โต